ไม่มีใครถูกลงโทษ ตำรวจตายผบ.ตร.ไม่กล้าไปผมถามนายกอุ๊งอิ๊งว่า ท่านกิตติพันเพชรท่านจะไปแก้ปัญหาศาลจังหวัดชายแดนท่านได้ยังไงในเมื่อตัวเขาเองเขายังไม่กล้าลงไปในศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย สิ่งต่างๆเกิดขึ้นวันนี้ ก็เรามีผบ.ตร.ที่ ไม่กล้า วันนี้ ทำตัว ไม่ยอมแก้ปัญหา ตำรวจ ทั้งภาพลักษณ์ของตำรวจตอนนี้ประชาชนเสื่อมศรัทธาเป็นจำนวนมาก แล้วตั้งแต่มีผบ.ตร.มาตั้งแต่สมัยท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขดำรงศักดิ์กิติพัฒน์ต่อศักดิ์วิมล มาถึงท่านกิตติพันเพชร ผมยอมรับอยู่คนเดียว พลตำรวจดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ท่านดำรงศักดิ์มาอยู่ปีเดียว ไปศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่เสมอไปนอนค้างไปอะไรสารพัด ไปดูแลทุกสุขของพี่น้องข้าราชการตำรวจศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปพบ ผู้นำศาสนาไปพบ ประชาชนในพื้นที่ ตำรวจทำดีมีรางวัลแจกรางวัลให้ตำรวจคนไหนทำผิดลงโทษทันทีตามกฎหมายไม่มีละเว้นทั้งวินัยและอาญาให้ออกทันที สมัยผมอยู่เนี่ยร้องผู้การนราธิวาสเนี่ย ท่านดำรงศักดิ์เนี่ยย้ายออกจากนราธิวาสมาจำปสปกชั้น20ทันที สมัยนี้มึงไปร้องเถอะ แม่งไม่มีทำหรอก นี่คือความอ่อนไหวอ่อนแบบ ไม่ตัดสินใจอะไรให้มันชัดเจน และถามนายกรัฐมนตรีว่าพลเอกกิรพันธ์เพชรเนี่ย ยังจะทำงานต่อไหวไหมผมถามหน่อย ผมพูดไม่ใช่ว่าโจมตีท่านไม่ใช่ดูหมิ่นท่านแต่ต้องการพูดให้ท่านไปแก้ไขปรับปรุง ท่านต้องเข้าใจประชาชน วันนี้ ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต้องยอมรับความจริงว่ากันจอมพลัง ตำรวจคนไหน ไม่ฟังกันจอมพลังมั่งผบ.ตร.สั่งตำรวจตำรวจยังไม่ทำ แต่กันจอมพลังสามารถทำให้ตำรวจทำงานได้ อันนี้ชื่นชมนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าประชาชนสิ้นหวังกับศรัทธาของตำรวจแล้ว เพราะตำรวจเพิกเฉยละเลย เพราะตำรวจ ทำไปก็ไม่มีความหมายสู้ประคองตัวเองดีกว่าอย่าให้โดนคดีรอเวลาอาวุโสก็ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว เมื่อระบบตำรวจกลายเป็นระบบอาวุโส และได้เลื่อนตำแหน่ง กูจะทำทำไมทำความดีก็ไม่มีรางวัล ทำยังไงก็ได้ประคองอย่าไปสะดุดตีนใครแล้วแต่รออาวุโสแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งดีกว่า ไม่ต้องไปทุ่มเทอะไรมากเช้าชามเย็นชาม จบ ทำดีไปผบ.ตร.ก็ไม่เห็นทำดีไปผู้บังคับบัญชาก็ไม่เห็น พี่น้องประชาชนทำไมโกงความ early ระดับ ผู้ใหญ่เนี่ยระดับผู้ช่วยผบ.ตร.ระดับรองผบ.ตร.หรือระดับนายพลเนี่ย ทำไม ระดับ อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หรือพลตำรวจโทสรยุทธ์ สงวนโภไคเนี่ยหรือผู้บัญชาการภาคสี่ หรือคนดังๆหลายคน ทำไมเขายอม early ทั้งที่เขามีโอกาส ยังมีโอกาสโตขึ้นอีก มันคืออะไรเพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนว่า เขายอมได้รับอาวุโสได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพลตำรวจเอก ดีกว่าที่จะอยู่ต่อไป เพราะเขาสิ้นหวังในศรัทธาของตำรวจแล้ว วันนี้กันจอมพลังถือว่า ทำให้ตำรวจทุกคน ทำงานให้ประชาชน เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนไปหากันจอมพลังไม่มีผิดหวัง ไปวันนี้พรุ่งนี้ตำรวจจับได้ ไปมะรืนนี้ทุกอย่างรวดเร็วทันใจ ถามว่าวันนี้ รัฐตำรวจล้มเหลวไหม ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง การจะตั้งอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อมาประชาสัมพันธ์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สู้กันจอมพลังคนเดียวยังไม่ได้เลย มีโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าทำไม การแก้ไขปัญหาของความล้มเหลวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ภาพลักษณ์ตกต่ำเป็นอย่างมาก ตำรวจระดับตำรวจ ต้องไปปล้นทอง2 บาท นะไปชิงทอง2 บาท เราถูกจับได้จะฆ่าตัวตาย ตำรวจเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดระดับพันตำรวจโท ขนยาเสพติด วันนี้เราเห็นพนักงานสอบสวนตามโรงพักต่างๆนอนชักกระเดกกระเดกกระเดก เพราะว่าเครียด ป่วย อย่างเช่นสน.เพชรเกษมผู้กำกับต้องมาปั๊มหัวใจจนรอดชีวิต ตำรวจสน.รัตนสภ.รัตนทิเบศเครียดเป็นโรคซึมเศร้า วันนี้ตำรวจทั้งประเทศจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เลย ตำรวจ รับเงินเดือนจาก เงินหลวงกับเงินภาษีของประชาชน ตำรวจดีๆท้อแท้หมดกำลังใจ เพราะ ผู้บังคับบัญชาไม่สนใจ ไม่สนใจสวัสดิการของพวกเขาไม่สนใจความเป็นอยู่ของพวกเขา ผู้กำกับโรงพัก ก็ไม่มีใจทำงาน เพราะสถานบันเทิง ก็ปิดตัวลงเรื่อยๆ เคยมีโอท็อป กิจกรรมโอท็อป มีรายได้มา เอาไปใช้ในการเข้ากระเป๋าตัวเองบ้างไปปราบปราม มิจฉาชีพบ้างมีงบสืบสวนสอบสวนมีงบพัฒนาส่วนทำงานบ้าง แต่ปัจจุบันไม่มีโอท็อปไม่มีกิจกรรม จบตำรวจทุกโรงพัก ผู้กำกับเงินเดือน 40,000 จะเอาเงินที่ไหนให้เพราะ 40,000 นี่เมียยึดไปหมดแล้วเพราะเป็นเงินเดือนเนี่ยบัตร ATM ของระดับผู้กำกับถูกเมียยึดไปก่อนแล้ว 40,000 ตำรวจบางคนบางนายระดับผู้ใหญ่ระดับผู้กำกับต้องเอาเงินไปส่งผู้การส่งรองผู้การหรือไปส่งนาย เพราะอะไรเพราะยังอยากโตขึ้นก็ต้องไปดูแลนาย เอามาจากไหนสมัยก่อนหาง่ายเพราะมีบ่อนการพนัน มีบ่อนคาสิโนมีบ่อนอะไรต่างๆในพื้นที่มีสถานบันเทิงมี ทุกอย่างไปเก็บได้เก็บเงินนอกระบบได้ หวยยี่กีหวยวิงปอง เก็บได้หมด มีหวยชุดบ่อน การต่างๆเก็บได้หมด ปัจจุบันไปจับไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะกรมการปกครองจับหมด เพราะไปจับปุ๊บผู้กำกับโดนเด้งห้าเสือโดนเด้งทำให้ตำรวจไม่สามารถที่จะเปิดบ่อนการพนันได้ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เพราะ กระทรวงมหาดไทยเข้มงวดกวดขัน แล้วก็ไม่ลงกันระหว่างฝ่ายปกครองกับฝ่ายตำรวจทางนั้นพอมีการคานอำนาจขึ้นมาตำรวจตามโรงพักต่างๆตายหาหมดเพราะว่าผู้กำกับไม่มีรายได้ ครับ เปิดเกินเวลาเคยจ่ายก็ไม่มีคนเที่ยว ก็ปิดตัวลงจาก7วันเหลือ3วัน จาก เปิด ตี 2ก็เปิดแค่เที่ยงคืน ผมถามว่าวันนี้ตำรวจ จะให้เป็นอย่างนี้เหรอ สิ่งต่างที่เกิดขึ้นวันนี้ ผมเห็นกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2เป็นตัวอย่างที่ดี ผู้บัญชาการใส่ใจไปตรวจโรงพัก โรงพักเป็นยังไงดูแลประชาชนเป็นยังไง ผู้การศูนย์สืบทำเรื่อง call center ปราบปราม call center ติดตามจับกุมบัญชีม้าบัญชี call center ตามไล่ล่าจับกุม ผนึกกำลังกับรองผบ.ตร.พัชชัยปีศาจธิบุตร ประสานกันไปเขมรไปพม่าไปทำอะไรกันช่วยกันคนละเม็ดคนมือ จับกุมได้จำนวนมากทำให้กระบวนการ call center ลดลง โดยมีกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ไปร่วมในการขยายผล call center ด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ให้เครดิตไซเบอร์อีก สถานการณ์ขณะนี้ เราจะเห็นเลยว่า แต่ละหน่วยงานมันเห็นชัดภาพเห็นชัดออกสื่อมวลชนเห็นชัดว่าใครทำงานกับไม่ทำงาน กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ปล่อยให้มีการขนของเถื่อน ในจังหวัดมุกดาหาร รถขนของผิดกฎหมายถังบุหรี่ไฟฟ้าขนยาเสพติด จากอีสานเข้ามายังส่วนกลางลงไปทางภาคใต้ ถามว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ผู้บัญชาการเนี่ยไม่รู้เหรอว่ามีการขนของเถื่อนขนยาเสพติดขนบุหรี่ไฟฟ้าผ่านตู้คอนเทนเนอร์ จากประเทศลาวมายังส่วนกลาง ในประเทศไทย ไม่ใช่คุณไปลองให้จากมุกดาหารเลยมาสัก2 กิโลเมตรแต่คุณไปตั้งด่านถ้าคุณจับไม่ได้คุณมาเตะผมเลย ของเถื่อนผิดกฎหมายของยาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมาจากด่านมุกดาหารทั้งสิ้นเนี่ย คุณลองไปตั้งด่านนะห่างจาก ไปตั้งด่านเลยห่างจากด่านมุกดาหารเนี่ยสัก2 กิโลเมตร3 กิโลเมตรก็ได้ แล้วคุณลองจับดูเปิดตู้นั้นดูรับรองคุณเจอยาเสพติดเจอบุหรี่ไฟฟ้าเจอของผิดกฎหมายทั้งทุกคันเพราะมันจ่ายส่วยคันหนึ่ง30,000 บาทให้กับกรมศุลกากร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4ผมกลัวอย่างเดียว ที่มาดูเสร็จมาเฮ้ย ของกูเว้ยของกูเว้ยปล่อยหมดอีก นี่คือเรื่องจริงทั้งนั้นที่เราพูดไม่ใช่ว่าเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องจริงที่สามารถท้าดีเบตกับผบ.ตร.ท้าดีเบตกับใครก็ได้ในประเทศไทยผู้บัญชาการแต่ละภาคมานั่งคุยกับผมเลยนะว่าไม่จริงเดี๋ยวผมจะหลักฐานให้ผมดูผมมีเป็น เอกสารเป็นไม่รู้กี่หมื่นแผ่น ตำรวจคนไหนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจคนไหนที่เกี่ยวพันกับเก็บสวยผมมีรายชื่อตำรวจเก็บสวยทั่วประเทศ ของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ทั้งของทุกหน่วยงานผมมีหมด วันนี้ใครเก็บเงินผมยังรู้เลยในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็ยังเก็บกันเหมือนเดิมไม่ใช่ไม่เก็บ ไม่ใช่เราไม่รู้ เรารู้ทั้งนั้นนะ แต่ละอย่างเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะเอาใจใส่ในการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมมีเกียรติและศักดิ์ศรีบ้าง นายกรัฐมนตรีอุตส่าห์พูดแล้วว่ามีเกียรติและศักดิ์ศรี คุณไม่รู้หรอกว่าพวกผมทำงานหนักแค่ไหนในการช่วยเหลือประชาชนคนยากจน ประชาชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับ เขาไปหาคุณเนี่ยเขาคือไม่มีที่พึ่ง ถ้าเราไม่ทำให้เขาเราก็พูดกับเขาดีๆอธิบายกับฟังดีๆ ผมคิดว่าประชาชนทุกคนรับฟังได้นะ บางคนก็เกินไปผมก็ไปเจอนะตามโรงพักต่างๆบางทีนี่ผมไปนั่งฟัง